ยังมีบางคนที่ต้องพบเจอกับเหตุการณ์แบบนี้ สามสิบ วินาทีอาจหมายถึงชีวิตของใครบางคน ปักหมุดหยุดเหตุ แจ้งเหตุฉุกเฉิน พร้อมระบุจุดเกิดเหตุได้อย่างแม่นยำ โดยสำนักงานตำรวจแห่งชาติ กระทรวงการพัฒนาสังคมและความมั่นคงของมนุษย์ กระทรวงดิจิทัลเพื่อเศรษฐกิจและสังคม และกองทุนเพื่อความเสมอภาคทางการศึกษา
หลังจากที่รัฐบาลเปิดตัวแอปพลิเคชันปักหมุดหยุดเหตุผ่าน ไลน์ โอ เอ อี เอส เอส Help Me ประชาชนสามารถแจ้งเหตุฉุกเฉิน เป็นช่องทางใหม่ให้ประชาชนที่กำลังเผชิญเหตุ ถูกข่มขู่ ทำร้ายร่างกาย กักขังหน่วงเหนี่ยว เสี่ยงถูกละเมิดทางเพศ เหตุคนคลุ้มคลั่ง และการมั่วสุม โดยมีทีมสหวิชาชีพในระบบ ไม่ว่าจะเป็นเจ้าหน้าที่ตำรวจ สายด่วน หนึ่งเก้าหนึ่ง เจ้าหน้าที่หน่วยงานทีมวันโฮม พม.ทุกจังหวัด อาสาสมัคร และผู้แทนหน่วยงานที่เกี่ยวข้อง พร้อมเข้าไปช่วยเหลือถึงจุดเกิดเหตุอย่างแม่นยำ รวดเร็ว และทันเหตุการณ์ เพื่อลดการเกิดเหตุรุนแรง ลดการบาดเจ็บ และการเสียชีวิตได้ทันเวลา โดยแอปพลิเคชันได้เปิดตัวไปเมื่อวันที่ หนึ่ง เมษายน สองพันห้าร้อยหกสิบหก มีประชาชนให้ความสนใจเข้ามาใช้บริการมากกว่า สามแสนสี่หมื่น ราย และช่วยระงับเหตุได้ทันท่วงที สามร้อยเจ็ด ราย ในเวลา แปดสิบ วัน กระทรวงการพัฒนาสังคมและความมั่นคงของมนุษย์ และภาคีเครือข่าย ขอขอบคุณ ช่องทางพิเศษที่สร้างความเป็นธรรมและเท่าเทียม ที่เกิดจากทีมผู้ปิดทองหลังพระ ในการออกแบบและจัดทำให้เป็นช่องทางที่เข้าถึง เป็นที่พึ่งให้กับคนไทยทั้งประเทศ มูลนิธิศูนย์วิจัยและติดตามความเป็นธรรมทางสุขภาพ ผู้เสียสละเพื่อสังคม